กราบแนบแท้โต๊ะกับรายการแมโกโคริฟิจิโนผมวันนี้ผมจะมารีวิวอัปเดตในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Emergency Response Liberty County นะครับ ว่าอัปเดตวันที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 หรือปี 2022 เนี่ย มีอะไรบ้าง รู้ภายในไม่กี่นาที ไปรับชมกันเลยครับ อัปเดตที่ 1 เพิ่มอาวุธประชิดในร้าน Item Shop หรือร้านขายอุปกรณ์ อาวุธประชิดก็จะมีอยู่ 3 แบบ นั่นก็คือ 1. มีดขายในราคา 1,200 บาท 2. ค้อนขายในราคา 550 บาท 3. ไม้เบสบอล ขายในราคา 700 บาท อาวุธประชิดสามารถเอาไปทำร้ายร่างกายได้นะครับ ตัวอย่างคลิปนี้ครับ เฮ้ย มึงเข้าผิดบ้านแล้วไอ้ฟู
อืม
นี่
เออ
นี่
งงง
นี่ นี่ นี่
นะ
นี่ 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 มึงเข้าผิดบ้านเลยฟู ติด2ดาว ไหวละ อัปเดตที่ 2 อาชีพพนักงานร้านฟาสต์ฟู้ดสามารถเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าที่มาใช้บริการได้ วิธีเสิร์ฟอาหารนะครับ 1. หยิบถาด 2. หยิบอาหาร อาหารในร้านฟาสต์ฟู้ดก็จะมีอยู่ 3 แบบ คือ 1. แฮมเบอร์เกอร์ 2. เฟรนช์ฟราย 3. เครื่องดื่มสามนะครับ คลิกที่ตัวลูกค้าแล้วรอลูกค้าตอบยืนยันการรับของนะครับ เท่านี้ลูกค้าก็ได้อาหารที่เสิร์ฟเข้ามาในมือคุณแล้วนะครับ ส่วนวิธีกินนะครับ ให้เอาเมาส์ไปคลิกที่อาหารที่ต้องการจะกินนะครับ ประโยชน์ของอาหารที่เรากินเข้าไปนะครับ นั่นก็คือฟื้นเลือดมาได้มาได้ให้ได้ <laughs> โอเคแก้ว โอ้โหเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด อ้าวเพิ่ม
ใช่เหรอ
อ้าวเอาเพิ่มเลือดไม่สุด
เอาเพิ่มได้จริงหรือเปล่า
อ้าวตำรวจให้ไปสั่งเดี๋ยว
ไป
ตำรวจให้ไปสั่ง เมื่อกินเสร็จแล้วคุณอยากทิ้งถาดผู้เล่นสามารถทิ้งถาดที่ถังขยะร้านฟาสต์ฟู้ดได้นะครับอัปเดตที่ 3 เพิ่มรถเข้ามาใหม่ในประชาชนนั่นก็คือ Falcon Heritage ขายในราคา 620,900 บาท อัปเดตที่ 4 รถกระบะของอาชีพตำรวจ Falcon Advanced SSV เพิ่มตู้หลังคาเข้ามาใส่แล้วนะครับ อัปเดตที่ 5 อาชีพตำรวจอัปเดต baton หรือกระบอง เอาไว้ทุบหัวผู้ต้องหาที่ติดดาว เมื่อผู้ต้องหาโดนกระบองทุบจะติดสถานะ stun ทันที อัปเดตที่ 6 อาชีพนักดับเพลิง อัปเดตรถ Command Falcon Advanced ยศที่สามารถใช้รถคันนี้ได้นั่นก็คือยศกัปตัน หรือยศกัปตันและอัปเดตสุดท้ายนั่นก็คือเปลี่ยนถนนใหม่ตรงใกล้ๆโรงพัก sheriff และร้านขายอุปกรณ์นะครับ และนี่คือทั้งหมดของอัปเดตในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Emergency Response Liberty County ในวันที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2565 หรือปี 2022 นะครับ ครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผม ถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคถ้าพี่กันดีๆเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วยเด้อ